นี่เราจะมาวาดรูปครับผมจะมาสอนวาดรูปโพนี่ แรกนี้ นี่ จะจะวาดฟลัตเตอร์ชายนะครับ นี่
กินมะม่วงเปล่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวม่วง
นี่ นี่ เราจะวาด นี่ นี่
กินแบบตึกตึกเลยกินเงินจังเลยเมื่อนี้
นี่แบบนี้เลย อืม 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 นี่
กินข้าวหน่อย บ้าบ้าบ้า
นี่ ฟลัตเตอร์ชายก็ต้องมีปีกครับ
มะม่วงยั่วๆเลยจ้า อืมอืม
นี่ แบบนี้เลย
จำปลาแซ่บจำได้แห้งแซ่บด้วยก่อนนี่ เอาไปเลยประทาน่
นี จะวาดผมของฟลัตเตอร์ชายนะครับ
บ๊ายบาย คือผม
ผมฟลัตเตอร์ชายก็ต้องเป็นแบบนี้ นี่
เบิ่ง อืม ประสาทก็เสียมัน
นี่
มันเห็นที่พ้นมันที่ที่เรา นั่นถึง
นี่เสร็จแล้ว เหลือแค่ตา ตาฟลัตเตอร์ชายก็จะเป็นแบบนี้ แป๊บนึงนะ นี่ แบบนี้เลย เสร็จแล้วครับ อุ้ยยังไม่เสร็จ อ่า เสร็จแล้วครับ พวกนี้ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ เสร็จแล้วครับ